ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันพยาบาลสากลนะคะโรงพยาบาลสมุทรสาครเราจัดกิจกรรมดีๆเพื่อประชาชนนะคะก็เป็น เรื่องของการพยาบาลเราร่วมแรงร่วมใจในการบริจาคโลหิตปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วนอกจากกิจกรรมบริจาคโลหิตแล้วเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะคะเรามีคัดกรองมะเร็งเรามีการคัดกรอง NCD มีเรื่องของการส่งเสริมการมีบุตรอื่นๆที่จะช่วยให้ประชาชนเราได้มีกิจกรรมที่พยาบาลเราร่วมแรงร่วมใจแล้วก็รวมพลังเชิญชวนทุกคนทุกท่านนะคะจากวันนี้จนถึงวันที่ 21 ตุลาคมมาบริจาคโลหิตกันค่ะ
นี้มาด้วยใจกันทั้งนั้นนะคะ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ สนใจแล้วก็มาร่วมกิจกรรมดีๆกันในวันนี้นะคะ เพื่อเชิดชูสมเด็จย่าแล้วก็วิชาชีพของเรานะคะ อันนี้ก็ใกล้เวลาแล้วเดี๋ยวสักครู่นะคะ
เรียนรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาคร ดิฉันในนามของกลุ่มงานภารกิจด้านการพยาบาลโรงพยาบาลสมุทรสาครรู้สึกปลื้มปิติอย่างยิ่งที่ท่านรองผู้อำนวยการนายแพทย์ธนภัทรพวงเพชร ได้สละเวลาเป็นเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกิจกรรมเนื่องในวันพยาบาลสากล 12 พฤษภาคมเพื่อสดุดีคุณงามความดีของมิสฟลอเรนซ์ไนติงเกลผู้ก่อกำเนิดวิชาชีพการพยาบาลโดยมีจุดมุ่งหมายให้พยาบาลทั่วโลกจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แก่สาธารณชนและมีกำหนดคำขวัญเพื่อให้พยาบาลทั่วโลกรณรงค์แก้ไขปัญหาสุขภาพในแต่ละปี ปีพุทธศักราช 2567 กำหนดคำขวัญสำหรับวันพยาบาลสากลว่า Our Nurses Our Future The Economic Power of Care พยาบาลคืออนาคตและอำนาจทางเศรษฐกิจในการดูแลสุขภาพ กลุ่มการพยาบาลโรงพยาบาลสมุทรสาครร่วมกับสภาการพยาบาลและศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยจัดกิจกรรมพยาบาลไทยบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ปีที่ 3 นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆดังนี้ 1. กิจกรรมการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานสำหรับประชาชนทั่วไป 2. คัดกรองโรค NCD 3. คัดกรองมะเร็ง 4. คลินิกส่งเสริมการมีบุตร วัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อสดุดีคุณงานความดีของมิสฟลอเรนซ์ไนติงเกลผู้ก่อกำเนิดวิชาชีพการพยาบาล แรงพลังของพยาบาลไทยในการร่วมบริจาคโลหิตและดูแลสุขภาพประชาชน ทั้งนี้พยาบาลในทุกภาคส่วนร่วมพลังเพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาที่ส่งผลต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ของประชาชน รวมถึงการสร้างคุณค่าในงานพยาบาลจนเกิดความสำเร็จในความเข้มแข็งของระบบสุขภาพที่ยั่งยืน กิจกรรมในวันนี้จัดขึ้นเพื่อให้พยาบาลมีพลังที่เข้มแข็ง
เรียนท่าน รองผู้อำนวยการท่านรองบุญรักษ์พึ่งเจษฎานะครับท่านรองผู้อำนวยการ พยาบาลครับพี่สิริ พัฒน์พี่สิริพรนะครับพี่อ้อยนะครับ ท่านหัวหน้ากลุ่มงาน ท่านผู้บริหารทีมการพยาบาลแล้วก็พี่น้องโรงพยาบาลสมุทรสาครที่รักทุกท่านนะครับรวมทั้งผู้มาใช้บริการ ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเป็นประธาน ในงานวันพยาบาล เป็นวันพยาบาลสากลนะครับคือวันที่ 12 พฤษภาคมเมื่อวานนะครับเป็นวัน ก่อตั้งของ พยาบาลนะครับเป็นวันเกิดของมิสฟลอเรนซ์ไนติงเกล ผมไปนั่งอ่านมาแล้วก็พยายามท่องคำขวัญเพราะว่าแต่ละปีมันคำขวัญมันก็ไปเรื่อยๆนะครับก็ถ้าเป็นสภาการพยาบาลของโลกนะฮะ ICN International Council of Nurse นะครับก็ ร่วมกับ พยาบาลทั่วโลกนะครับก็กำหนดวันที่ 12 พฤษภาคมนี้เป็นวันสภา พยาบาลนะครับผมว่าพยาบาลนี่ เป็นถือว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดกับคนไข้มากมากที่สุดนะครับมากกว่าหมอนะครับแล้ว เมื่อเช้าพยายามท่องคำขวัญของปีนี้นะครับตะกี้ที่ท่านรองฝ่ายการพยาบาลพูดมาทีแล้วพอผมชอบมากนะครับผมก็เลย capture หน้าจอแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปีนี้มีคำขวัญก็คือเรื่องของ พยาบาลคืออนาคตนะครับแล้วก็เป็นผู้กำหนดเรื่องของเศรษฐกิจของสุขภาพแต่ว่าอันนี้จริงนะครับเพราะว่า เราต้องยอมรับว่าเรื่องของ โรคหรือว่าวิทยาการเนี่ยมันก้าวหน้านะครับแต่ว่าเราก็ต้องพยายามใช้ ต้นทุนของสุขภาพเราอย่างคุ้มค่านะครับ แบบหมอเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับคนไข้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลความใกล้ชิด relationship ความสัมพันธ์ผูกพันต่างๆผมว่ามีความสำคัญมากนะครับกิจกรรมปีนี้เนี่ยก็มีต่อเนื่องจาก เมื่อวานซืนนะครับที่เรามีพบหมอ พาหมอไปหาประชาชนนะครับก็มีกิจกรรมต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือมีเรื่องของการบริจาคโลหิต ของ สากลโลกในวันที่ 12 พฤษภาส่วนของไทยนี่เป็นวันที่ 21 ตุลาเพราะฉะนั้นกิจกรรมก็จัดต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาถึง 21 ตุลา ก็ปีนี้ก็เรื่องของการบริจาคโลหิตนะครับผมว่าการบริจาคโลหิตผมว่าเป็นการ ให้ชีวิตกับคนคนอื่นนะครับ ถือว่ายืดอายุนะครับแล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลใหญ่หลวงนะครับ ในปีนี้นะครับผมก็ขอบคุณทางสภาการพยาบาลมากนะครับก็ผมขอแสดงความชื่นชมนะครับแล้วก็ขอบคุณพยาบาลทุกท่านนะครับที่ได้ใช้ความรู้ความสามารถจิตเมตตา มุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทในการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคให้การพยาบาลและก็ฟื้นฟูให้กับคนทุกคน โดยไม่แบ่งแยกด้วยเพศ เชื้อชาติและก็เศรษฐานะสังคม เป็นไปตามจรรยาบรรณและก็จริยธรรมวิชาชีพนะครับเพื่อให้คนทุกคนได้รับการบริการสุขภาพที่เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ โดยมีค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมและก็มีคุณภาพเพื่อมีเป้าหมายให้ พี่น้องของเราทุกคนนะครับมีสุขภาพเท่าเทียมและก็มีสุขภาพดีนะครับ ผม ขอให้ทุกท่านนะครับผมทุกครั้งผมจะอวยพรด้วยนะครับผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ทุกท่านนับถือนะครับรวมทั้งญาติพี่น้องของทุกๆท่านนะครับรวมทั้งคนไข้ผู้ใช้บริการทุกท่านนะครับมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง ขอองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองศาลหลักเมืองและก็ทุกท่านที่ นึกถึงหรือว่า นับถือสิ่งใดขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขเจริญตลอดไปผมขอเปิดณวันนี้ครับ
รวมประทีปคือสงสารยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไข้ทั้งใจกาย
อยู่
กลัวญาติเขาจะไม่ให้
และเขาให้ปั๊มแล้วครับถ้าเราสิ่งที่เราทำ เหลือนะครับสำคัญที่สุดวันนี้ที่มาสอนภาคประชาชนเพราะอะไรเพราะว่าความรู้ที่อยากให้ กับคน ที่เกิดที่คนไข้หมดสติเลย นะครับถ้า กับพยาบาลซึ่งคนไข้อยู่ในโรงพยาบาลอ่ะ คนไข้ไม่ได้มาโรงพยาบาลตั้งแต่ส่วนใหญ่เกิดเหตุที่บ้านครับผมเพราะฉะนั้นสอนไปอยากให้คนที่อยู่ที่เหตุคนที่เห็นคนไข้หมดสติเป็นคนแรกที่เริ่มปั๊ม ทุกๆ1 นาทีที่เราช้าไปทุกๆ1 นาทีที่เรากดหน้าอกโอกาสรอดคนไข้ลดไป 10% 10% 10% นะครับลองคิดสภาพถ้าคนไข้หมดสติไปแล้ว30 นาทีถ้าไปเริ่มปั๊มตอนนั้นโอกาสรอดจะเหลือไหม ไม่เหลือนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบปั๊มให้เร็วที่สุดล้มต่อหน้าก็ปั๊มทันทีเลยนะครับซึ่งวันนี้จะมาสอนวิธีแบบง่ายๆครับพี่ก็คือใช้หลัก6 ปอแต่เราจะตัดเนื่องจากยุคนี้เป็นยุคโควิดให้เหลือแค่5 ปอก็พอตัดปอเป่าออกไปไม่ต้องเป่านะครับ ปลอดภัยเพราะว่า เราจะไปช่วยเขาอ่ะ ใช่เราต้องรู้ด้วยว่าสถานการณ์ตรงนั้นปลอดภัยไหมไม่ใช่เราวิ่งเข้าไปพรวดได้เลยยกตัวอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างเช่นมีรถชนอยู่กลางถนนคนไข้นอนหมดสติอยู่เราจะวิ่งพรวดไปทันทีไหมครับ ไม่นะสิ่งที่ต้องทำคืออะไรทำสถานการณ์นั้นให้ปลอดภัยมีคนกั้นการจราจรให้มีกรวยกั้นมีคนอำนวยการจราจรไม่ให้รถวิ่งมาชนเรานั่นคือทำให้สถานการณ์ปลอดภัย เหมือนกันกับที่บ้านเห็นนอนอยู่ในป่า เป็นลานหญ้าหลังโหนกนะครับนิ้วกลาง จะอยู่ตรงกลางพอดีข้างหน้าไปถ้าอันนี้ก็คือตำแหน่งแนวราวนมพอดีนะครับ มืออีกด้านหนึ่งประสานด้านหลังมือ ความเร็ว เรามี tempo ให้วันนี้นะครับ100 ถึง 120 ครับผม ข้างล่าง ถ้าปั๊มได้คุณภาพ ช่วยโทร 1669และเอาเครื่อง
1169
AED มาด้วย
เอาเครื่องมือ DDL มาด้วย
ได้ครับ
AD
สุดยอดครับแค่มาคำว่า
เนี่ย
A ตัวเดียวก็พอแล้วครับ โอเค เมื่อ ขอความช่วยเหลือเสร็จแล้ว step ต่อไปใช้เวลา8 ถึง 10 วินาทีนะครับ ตาก็มองที่หน้าอกครับ มองที่หน้าอกว่ากระเพื่อมขึ้นลงไหมนับ1 ถึง 10ครับนับพร้อมกัน1 2 3 4 6 7 8 9 10หน้าอกไม่กระเพื่อมคนไข้ไม่หายใจปอต่อไปคือปอปั๊มครับผมวางมือข้างถนัดลงมืออีกด้านหนึ่งประสานด้านหลังมือตำแหน่งครึ่งล่างกระดูกกลางหน้าอกนะครับยกก้นขึ้นโน้มตัว โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วปั๊มตามจังหวะนะครับ3 4ไปครับ สุดยอดมากเลยเห็นครับสังเกตไหมครับว่าไม่ไป โอเคครับสมมุติว่าครบ2 นาทีจริงๆต้องปั๊ม2 นาทีนะแต่วันนี้ผมไม่ปั๊มแค่1 นาทีเมื่อครบ2 นาทีแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปคืออะไรครับคือประเมินคนไข้ต่อครับเมื่อสักครู่เราประเมินยังไงโดยการมองที่หน้าอกก็กลับไปมองที่เดิมว่านับ1 ถึง 10ว่าหน้าอกมันกระเพื่อมขึ้นลงไหมถ้าไม่กระเพื่อมขึ้นลงแสดงว่าคนไข้ไม่หายใจต้องเปลี่ยนคน CPR ความคุณภาพที่ดีที่สุดของคน1 คนแค่2 นาทีครับ หลังจากนั้นต้องพัก ตบที่บ่าคุณ คนไข้นิ่งไม่ตอบสนองยกมือขึ้น มีคน
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ คนไข้ไม่หายใจ รบกวนโทร 1669 แล้วก็เอาเครื่อง AED มาด้วยค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้คือเราไม่ได้อยู่ในวอร์ดแล้วเราอยู่ข้างนอกนะ เอาแบบภาคประชาชนนะไม่ต้องพยาบาลนะเพราะเราจะไม่ต้องให้คำชีพจรนะครับโอเคช่วงระหว่างที่เพื่อนไปขอความช่วยเหลือเรามองที่หน้าอกครับนับ1 ถึง 10เหมือนกันดูว่าหายใจไหม ถ้าประชาชนนะครับไม่ต้องคำชีพจรนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คนไข้ไม่หายใจ CPR ครับวางมือข้างที่ถนัดลงไปก่อนข้างไม่ถนัดประสานด้านหลังมือโน้มตัวยกก้นขึ้นแขนตรงตั้งฉากครับผม เยี่ยมยังเราไปพร้อมกันแหมฟิตจริงๆไปละ2 นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วไปครับ โอเค แรงที่กดก็คือเราใช้แรงจากไหล่นะครับจุดหมุนคือสะโพกนะครับ การปั๊มที่มีประสิทธิภาพจะเห็นสังเกตว่ามันจะมีไฟวิ่งมาที่หน้าผากนะครับ ไปเรื่อยๆครับผ่านไป30 วินาทีครับผม อันนี้กรณีภาพประชาชนที่เราไม่ช่วยหายใจนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีต้องช่วยหายใจด้วยจะกดหน้าอก30สลับกับช่วยหายใจ2ครั้งนะครับ
ค่ะจุดนี้ก็จะเป็นจุดบริจาคลงทะเบียนบริจาคโลหิตนะคะ หลังจากลงทะเบียนตรงนี้แล้วทำไงต่อคะ จะได้เอกสาร ตรวจเช็คความดันนะคะ ดูความพร้อมของร่างกายก่อนนะคะ ว่าโอเคไหม หลังจากนั้นก็จะเดินไปที่ชั้นเลยนะคะ
ชั้น 5ใช่ปะ
จะไปชั้น 5 ตึก 12 ชั้นนี้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะของหน่วยเรานะคะ ก็จะมีการตรวจไวรัสตับอักเสบ B และ C ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูก แล้วตรวจ น้ำตาลปลายนิ้ว แล้วก็วัดเบาหวานความดันนะคะวัดความดันด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของมะเร็งลำไส้อายุ ตั้งแต่อายุ 50 ปีถึง 70 ปี แล้วส่วนของผู้หญิงก็อายุ 30 ปีถึง 60 ปีในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกค่ะ
ค่ะก็เรียนเชิญทุกท่านที่สนใจใช้อะไรบ้างคะบัตรประชาชน ค่ะใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะคะแล้วถ้าลืมมาจำเลขได้ไหมคะ นะคะท่านใดไม่ได้พกบัตรประชาชนมาแต่จำเลขบัตรประชาชนก็เรียนเชิญได้นะคะมีตรวจหลายอย่างนะคะทั้งความดันเบาหวานแล้วก็คัดกรองมะเร็งนะคะมะเร็งปากมดลูกมะเร็งลำไส้นะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
เยอะตัวใหญ่แต่อาจจะอ้วนลงพุงได้นะคะ ก็จะทำให้มีความเสี่ยงในการที่เป็นหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจเพิ่มมากขึ้น เราจะคำนวณ CVD risk ให้ด้วยค่ะ
ค่ะดูเจ้าหน้าที่เรานี่คะบุคลากรเราไม่อ้วนเลยหุ่นดีกันทุกท่านเลยนะคะ
ไม่อ้วนไม่อ้วน
ค่ะทำยังไงคะวิธีคัดกรองทำไงลองเล่าคร่าวๆ
เราจะวัดรอบเอวนะคะ วัดรอบเอวแล้วก็เอาส่วนสูงคำนวณให้นะคะ ถ้าคนไหนเกินเราก็จะให้คำแนะนำว่า เอวเกินไปกี่เซนจะได้ไปลดพวกหวานมันเค็มได้ค่ะ
ค่ะก็รู้ทันป้องกันพุงก่อนนะคะ
การมีบุตรเราให้คำปรึกษาเรื่องการมีบุตรนะคะ เพราะว่า
เอาสองไมค์เลยเอาสองไมค์
โอ้ยสองไม่เลยเหรอเพราะว่าเด็กเกิดน้อยลงนะคะ ตอนนี้เราส่งเสริมให้ทุกคนมีบุตร แต่ว่าตอนนี้รัฐบาลยังให้แค่สิทธิสป
วันนี้นะคะ บาลเรานะคะมีเสื้อนะคะ เนื้อผ้า ใครสนใจ ไม่แพงนะ
ค่ะ คนตัว
วันนี้เป็นวันพยาบาลสากลเราก็เลยอยากมีส่วนร่วมในการที่จะผดุงคุณธรรมให้กับพยาบาลของเรานะคะ พยาบาลของเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็เสียสละมากนะคะ วันนี้เรา Save Heart เราเต็มใจที่จะมาร่วมงานกับโรงพยาบาลนะคะ ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะคะว่าพยาบาลมีน้ำใจมีศักดิ์ศรีแล้วก็มีเกียรตินะคะ ขอบคุณค่ะ